อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูห้าอันดับพระกุนะเนื้อชินนะฮะ ที่ขายง่ายขายอยู่เดทหลักพันต้นๆพันสองพันสามพันแล้วแต่นะครับจนถึงหมื่นต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับที่เขาเห็นเห็นมาที่ขายง่ายหน่อยก็เป็นอันดับแรกเลยนะครับเป็นพระกุวัดราชบูรณะนะครับหลักพันต้นๆเองไม่แพงด้วยจริงๆมีหลายพิมพ์นะอันนี้เป็นพระปุนะพระปุหนังนะเรียกพระปุหนังหนังเดียวนะกุวัดราชบูรณะนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูอันดับสองกันเลย อ่าต่อไปเป็นลีลาข้างขีดนะครับเป็นพระ สุพรรณนะกุวัดพระศรีนะครับนี่ก็ขายง่ายเหมือนกันเป็นพระหลักพันต้นๆนะไม่แพงนะครับพระพวกนี้ส่วนใหญ่จะก็คือไม่แพงมากแล้วซื้อง่ายขายคล่องด้วยนะครับไม่เหมือนพระรุ่นใหญ่ๆที่เอ่อมันจะยังไม่เห็นสวนหรืออะไรเงี้ยมันจะขายค่อนข้างยากและหาคนดูเป็นที่จะซื้อจริงๆค่อนข้างยากกว่าพระพวกนี้นะอ่าอันนี้ก็ เป็นหน้าที่สองอ่าเดี๋ยวพาไปดูชิ้นที่สามเลย อ่าอยู่ชิ้นที่สี่ไอ้ชิ้นที่สามนะพูดผิดชิ้นที่สามก็มาอยู่วัดราชบูรณะเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นใบพุทราวัดราชบูรณะกูวัดราชบูรณะนะอยุธยาเหมือนเดิมนะก็อยู่หลักพันเหมือนเดิมนะครับหลักพันต้นๆสวยๆอย่างนี้ก็น่าจะอยู่พันบาทสองพันสามพันประมาณนี้ไม่เกินเรทนี้นะครับซื้อง่ายขายคล่องนะพระกุที่ยังมีการหมุนเวียนซื้อหากันง่ายๆนะครับโอเคไปดูกันต่อเลย อ่าเป็นพระยอดขุนพลนะกูวัดพระศรีถ้าพระยิ่งดูง่ายเนี่ยมันก็ยิ่งขายกันง่ายนะเป็นการลื่นไหลนะครับไม่แพงด้วยก็มีตั้งแต่หลักพันถ้าสวยๆก็แล้วแต่นะครับ หลักพันกลางๆเจ็ดแปดพันก็ยังมีนะที่เคยเห็นขายกันอยู่นะครับ แต่นี่พันพันกว่าบาทก็มีนะฮะขายง่ายเป็น เนื้อชินเงินกูวัดพระศรีนะลพบุรีนะช่วงนี้ก็กระแสพระกุจะซากว่าพระเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูชิ้นต่อไปกันเลยครับผม อ่ามาแล้วองค์นี้ พระเนื้อชิน ขุนแผนนะกุพุทธไทยสวรรค์นะครับอยุธยาอีกแล้วพระกุนี้ต้องอยุธยา ว่าแล้วต้องเข้าเข้ารอบนะฮะ หลักพันต้นๆนะไม่แพงมากๆครับหลักพันแล้วแต่สภาพนะมีถึงบ้านกลางๆแล้วแต่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลย อ่าแถมให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นพระหูยานลพบุรีนะเป็นยอดนิยมเหมือนกันเลยคือหา หาเจอปุ๊บก็ขายได้ง่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับพระหูยานลพบุรีแต่ก็ปลอมเยอะเก๊เยอะเหมือนกันนะครับซื้อหาต้องระวังด้วย อยู่หลักพันต้น หลักพันต้นๆหลักพันกลางๆหลักพันปลายๆมีแล้วแต่สภาพนะพระกุมันมีหลายราคาเหมือนกันแต่หูย่านเนี่ยอยู่พันต้นก็เจอ กลางก็เจอปลายก็เจอถ้าสวยนะถ้าสวยยิ่งสวยยิ่งดีดได้ไกลนะครับนี่แต่กระแสช่วงนี้ก็เบาลงเพราะว่ามันเป็นตามสภาวะเศรษฐกิจและกาลเวลานะก็คนก็ไปนิยมพระบ้านตัวเองซะส่วนใหญ่นะครับ มันก็เลยมีหลากหลายแล้วก็มีพระใหม่เข้ามาเสริมอีกมันก็ เลยมีหลายปัจจัยนะครับอ่าสำหรับใครที่ชอบพระกุก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับผม